ขอเรียนเชิญทุกท่าน กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ หันธรรมยังพุทธสาภควโต บุพภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตั้งใจกล่าวคำนอบน้อมถึงพระรัตนตรัย ว่าเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกโดยพร้อมเพรียงกัน พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ พวกเราผู้มีจิตเลื่อมใสในพระรัตนตรัย พร้อมใจกันมาบูชาพระธรรมกายประจำตัว ผ่านไปถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่ทรงตรัสรู้ล่วงไปแล้ว มีจำนวนมากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ ผ่านไปถึงมหาปูชนียาจารย์ มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ด้วยจิตที่เลื่อมใส การบูชาบุคคลที่ควรบูชานั้น เป็นมงคลอย่างยิ่ง เป็นมงคลอันสูงสุด เป็นเหตุแห่งความสุข ความเจริญของชีวิต ซึ่งการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีพระคุณ อันจะนับจะประมาณมิได้นั้น ไม่ว่าพระองค์จะทรงดำรงพระชนชีพอยู่ หรือไม่ก็ตาม บุคคลใด เมื่อบูชาด้วยจิตที่เลื่อมใสแล้ว ย่อมมีอานิสงส์เกินประมาณ ย่อมปิดประตูอบาย ย่อมยกฐานะขึ้นสู่มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ พวกเรา ใช้เวลาเพียงชั่วครู่ กระทำการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยจิตที่เลื่อมใส อานิสงส์แห่งบุญนั้น ย่อมยิ่งใหญ่ และกว้างขวางยาวนาน คือติดตามปกป้อง คุ้มครองและรักษา ให้ผู้ที่ได้กระทำการบูชา ไม่ไปสู่อบายภูมิทั้งสี่ พระอาจารย์ จึงขอเรียนเชิญทุกท่าน ได้น้อมนำดวงประทีปเครื่องสักการะทั้งปวง มากลั่นให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ที่ศูนย์กลางกายของตน เพื่อบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมหาปูชนียาจารย์ ด้วยจิตที่เลื่อมใสต่อไป บัดนี้ ถึงเวลาสว่างแล้ว ขอเรียนเชิญ ผู้แทนบูชาพระธรรมกายประจำตัวทุกท่าน ได้น้อมนำดวงประทีป บูชาที่แท่นบูชาณบัดนี้ ชยันโต โพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเส เกสัพพพุทธานังอัปคัปปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิตทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานารพันตัตเท ปะทักขิเน หลังจากนี้ไปเราจะได้สวดสรรเสริญคุณของพระธรรมกาย พร้อมเพรียงกันนะ สัพพัง ชิตังเม ภาละเดชะจอมไตร นบธรรมกายใส สถิตใน นฤพาน อสงไขย หลายล้านโก รังสิโชตนาการ เชื่อมกาย พุทธญาณ กลั่นแก้โลกพ้นโศกตรง กายธรรม งดงามนัก วารลักษโน ดม สารภา สง่าสม มหาบุรุษ ทั้งกายา เกศบัว ตูมใส เด่น กายดังเช่น เพชรโสภา รู้แจ้งทั้งโลกา สถิตอยู่ ทุกผู้คน กลางกายหน้าฐานเจ็ด ทางสำเร็จ อริยผล หยุดใจ ในบัดดล กลางกมลละไม ละมุน กายธรรม ผุดเป็นสาย แผ่ขยายพระพุทธคุณ อูแห่ง ทะเล บุญ ยากจะหา ได้เปรียบปาน กายธรรม เป็นธรรมขันธ์ มีแปรผัน นิรันดร์กาล เป็นอัตตา แหล่งสราญ ที่ระลึก และพึ่ง
ธา รวม84,000 ธรรมขันธาภิญญา จารณะ พร้อมวิชา ปฏิสัมภิทาญาณ สมบัติ พระจักรพรรดิ ไม่ถ้วนรัตมหาศาล มณีทิพย์ ท่วมพิมานแดนสรานของเทวา เมื่อเทียบ ธรรมรส สุขทั้งหมด สามโลกา ดังธุลีในนาคา บ่ปานเทียมพระธรรมกาย ด้วยเดชะสรรเสริญ สู่เจริญมิเสื่อมคลาย ขอพรพระธรรมกาย แผ่ขยายกลางใจชน รู้แจ้งวิชาเลิศ ให้ประเสริฐด้วยมรรคผล ทิพย์ธรรม ทั่วแดนดนตามป้องปก ดังแก้วตา โลกิยา อริยทรัพย์คณานับ ทุกชีวา ติดกลางดวงธรรมา ประสบสุข ทุกการกาล เปี่ยมด้วย บุญญาฤทธิ์ กลั่นพิชิต พยา มาร เป็นสมุน เชตรหัน บรรลุถึง ที่สุดธรรม
กล่าวคำอธิษฐานจิตตามพระอาจารย์นะ ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มาตามระลึกถึง คุณของพระรัตนตรัย คุณของพระธรรมกาย อันนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน คุณของมหาปูชนียาจารย์ พระเดชพระคุณ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร นอบน้อมกราบไหว้ บูชาด้วยดวงประทีป และดอกไม้ของหอม พร้อมขอถึง พระรัตนตรัย ว่าเป็นที่พึ่ง และสวดสรรเสริญ คุณของพระธรรมกาย คุณของมหาปูชนียาจารย์ ผ่านแท่นประดิษฐาน พระธรรมกายประจำตัว ณ อาวาสแห่งนี้ เพราะบุญนั้น ขอให้ข้าพเจ้า เข้าถึงพระธรรมกายที่สว่างไสว รู้แจ้งแทงตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม สมบูรณ์ด้วยวิชชาและจรณะ ถึงพร้อมด้วยศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติญาณทัศนะ เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต คิดสอนตนเองได้ คนภัยคนพาลอย่าได้มากล้ำกลาย ขอให้ข้าพเจ้า อย่าได้ไปทำร้ายใคร และใคร อย่าได้มาทำร้ายข้าพเจ้า ให้เข้าใจกฎแห่งกรรม มุ่งทำกิเลสอาสวะให้หมดสิ้น ทั้งวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ วิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ให้มลายหายสูญ บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป ให้ได้สมบัติอจินไตย ทันใช้ในปัจจุบันนี้ ให้เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารบริวารสมบัติ เวียนว่ายตายเกิด อยู่แต่ในวงบุญพิเศษ อยู่แต่ในสุคติภูมิ แต่เพียงเท่านั้น ทุกภพทุกชาติ ตามติดติดตาม หลวงพ่อธรรมะใกล้ชิด ทั้งหยาบและละเอียด สร้างบารมี ปราบมารประหารกิเลส ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ถึงที่สุดแห่งธรรม ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน เป็นอัศจรรย์ จงทุกประการเทอญ ขอให้ทุกท่าน ได้อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกัน ในกลางดวงบุญที่สว่างไสว เทอญ สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา ตั้งจิตอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะ สาธุ